ณดินแดนแห่งหนึ่งมีความฝันเล็กๆอยู่ผู้คนต่างลืมถึงตัวตนของมันเพราะมันเป็นแค่ความฝันเล็กๆเท่านั้นเจ้าความฝันตัวน้อยเลยคิดขึ้นว่าไม่อยากหายไปเลยต้องทำยังไงให้ทุกคนฝันถึงฉันกันนะเจ้าความฝันได้แต่คิดแล้วคิดอีก ันนนมึึกข้้ไดว่างั้นก็ครอบนามนุษย์ด้วยความฝันซะเลยสิจากนั้นฉันก็จะได้สร้างโลกใหม่ของฉันขึ้นมา ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความโกรธชาจนทางเดินยังไปด้วยสีโรหิตที่ยังลองไหลเธอว่าลิสตราลงไปในป่าลึกจองจำเรสุราแต่ประจานอาการเห็นบาดเธอจะจะก็เอา,าจากป่าทุกปิดตายยังไรและก็ ชายำบางผู้นี้คืออลิสในโลกวันเดอร์แลนด์กล่อมผู้คนด้วยเสียงนุ่มนวลที่ขับร้องผ่านบทเพลงชายหรยือหญิงเมื่อได้ยืนยินความไยรอ,อันประหลาดตา่างทนโดนเขาครอบงำด้วยความชั่วร้ายที่กล่ำมไก่ถาวรอลิสนั้นลวามชีวิตดับสินนสส้นสูญโดนยิงกลางศีรษะระหว่างกระสเดอกำลังดำเนิน ทางกลังฟุ้งชนที่ยังยืนดูอยู่ตรงนั้นช่างดูงดงามราวกับแม่งามที่กำลังร่วงโรยเด็กสาวผเลชมนี่คืออลิสของวันเดนลาร่างกายเธอจึงแสนวิไลผู้คนพากันลง เธอยังคงเป็นราชินีแห่งอาณาจักนี้เม้ว่าร่างกายของเธอริ่มจะเน่าเปื่อยลงก็ตามเดินทางไปตามทางที่พามาุ่งหน้าไปที่ป่าได้พบตาต้นกุหลาบที่มีงานเลี้ยงนำาํบาบัดเชิญจากราชินีที่ฟ่งมาให้พวกเราคือไพโดรก ที่น้องเขานี่คืออลิสในโลกวันเดอร์แลนด์เดินทางไปทุกคนทุกแห่งสำรวจด้วยความอยากรู้และทั้งสองได้พบเจอโลกอันสุดพีลึกมากมายผ่านแระตูไปหลายบานเพื่อจะไปถึงยังจุดหมายคนพี่เป็นคนดื้อดึงเข้มแข็งคนน้องเป็นคนฉลาดนะครับเท่าว่าพวกเรากลับยู่ใกล้ชิดกับบลิสเบอร์หนึ่งมากไป ที่ตื่นออกจากความฝันนั้นได้เลยจำต้องวนเวียนข้างในฝันรายรนี้ตลอดกาล